สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้คุณครูก็ได้นำเรื่องของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นของเรานะครับมาให้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยได้เรียนรู้กันนะครับก็บอกว่านักเรียนเนี่ยสามารถระบุ ชื่อพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณต่างๆที่ได้จากการสำรวจนะครับ 2. บอกสถานภาพแวดล้อม ที่เหมาะสมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่นะครับจากบริเวณที่นักเรียนสำรวจนะครับ ทีนี้เราสามารถบอกก็คือเราสามารถบอกหรือระบุ ที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูนะครับ คลิปวิดีโอนะครับเป็นที่อยู่ของพืชและสัตว์ที่พบในน้ำนะครับว่ามีอะไรนะครับ พืชและสัตว์ที่เราพบในบริเวณสระน้ำนะครับเราจะได้เจอพวกปลา ต้นบัวกบนะครับต้นธูปฤาษีมีกุ้งนะครับแล้วก็มีหอยนั่นเองนะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะพบอยู่ในน้ำหรือสระน้ำนั่นเองนะครับเราจะพบทั้งพืชและก็พวกสัตว์ประเภทนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณครูให้เรียนดูเป็นภาพของ พืชและสัตว์ที่พบบริเวณในสระน้ำนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าบริเวณสระน้ำเราเจออะไรบ้างนะครับต่อมา คุณครูก็จะ พูดถึงเกี่ยวกับพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้านะครับนักเรียนสังเกตดูว่าในบริเวณท้องทุ่งหรือทุ่งหญ้าเนี่ยเราก็จะเจอต้นไม้พุ่มไม้เล็กๆนะครับมีวัวมีหญ้ามีควายและก็มีสัตว์ต่างๆที่ชอบอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้านั่นเองนะครับแต่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเพียงแค่สัตว์แค่2ชนิดนะครับเพราะสัตว์พวกนี้จะ อะไรลูกจะกินหญ้าเป็นอาหารบริเวณทุ่งหญ้านั่นเองนะครับต่อมา สัตว์ที่พบ ในบริเวณใต้ดินนะครับพบบริเวณใต้ดินนั่นเองนะครับเป็นสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ใต้ดินนะครับก็จะได้แก่พวกมดนะครับมดต่างๆเลยมดจะอาศัยอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็ไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็จะอาศัยอยู่ใต้ดินไส้เดือนเนี่ยจะชอบอาศัยใต้ดินแต่บริเวณที่มีความชื้นนะครับไส้เดือนจะชอบอาศัยอยู่นะครับดังนั้นในสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้วันนี้นะครับก็มีในเรื่องของพืชและสัตว์ที่เราพบในบริเวณสระน้ำพืชและสัตว์ที่เราพบบริเวณทุ่งหญ้าและก็สัตว์ที่เราพบที่อยู่ใต้ดินนะครับมีอะไรบ้างนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับก็มีความรู้ความเข้าใจและสามารถบอกได้หรือระบุได้นั่นเองว่า สัตว์ที่อยู่ บริเวณ สระน้ำมีอะไรพืชที่อยู่บริเวณสระน้ำมีอะไรบ้างสัตว์และพืชที่อยู่บริเวณทุ่งหญ้ามีอะไรบ้างและก็ สัตว์ที่อยู่ใต้ดินมีอะไรบ้างนะครับดังนั้นคุณครูก็ มีกิจกรรมให้น้องนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ได้ทำการ1ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับมีทั้งหมด3ข้อให้ระบุนะคะว่าพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณต่างๆอันดับแรกเลยพบในน้ำหรือสระน้ำมีอะไรบ้างเขียนมาพบในบริเวณทุ่งหญ้ามีอะไรนะคะและก็ พบในดินนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับนักเรียนก็เขียนบอกคุณครูมาหรือนักเรียนสามารถดูในคลิปในหนังสือและก็เขียนบอกคุณครูมาได้เลยนะครับหรือบางคนไม่ได้ดูจากหนังสือหรือไม่ได้ดูจากในคลิปแต่ ดูบริเวณรอบบ้านของตัวเองหรือบริเวณที่นักเรียนเคยพบเคยเจอนะครับนักเรียนก็สามารถเขียนมาได้เลยนะครับคุณครูหวังว่าเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ที่น่ารักของครูทุกคนสามารถตอบคำถามทั้ง3ข้อได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ